เล่นใส่เส้น
เล่นไซเฟนเขาเรียกกาลักน้ำมันจะมีน้ำ
น้ำใส่ในเนี่ยแล้วก็มีเนี่ย
แย่ เท ค่อยๆเทช้าๆอันดับแรก น้องเข้างออย่างนี้ งออย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะแล้วก็ step one โอ้โห นะครับนี่ step one
เย้
เย้ ได้น้องข้าวดูนี่นะน้องข้าวเอามืออุดตรงนี้ น้องข้าวแหย่เข้าไปอย่างนี้นี่ ป้าบีบให้เดี๋ยวนะน้องข้าวเอามืออุดอย่างนี้เลยอุดไว้ อุดไว้ อุดไว้แน่นๆอย่างนี้หนึ่งสอง เย้ ตีมือหน่อย step two เวลาทำอย่างนี้น้องข้าวทำอย่างนี้เนี่ยทำอย่างนี้
เนี่ย
ใช่ใช่เอาโยกดิโยก ดู มาแล้ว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 อย่าเพิ่งอ่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้ มาเล
ไม่ลงไป
ย
เอามาดีกว่าเอา มา
step four ลูกมันต้องใช้หลอด3หลอด
รูปตัว M
เห็นไหม
S ใส่ว่าใส่ลงไปแบบนี้
เดี๋ยวต้องใส่ตรงๆอย่างนี้ลูกเอา บ๊ายบาย